แม่ศรีนวล Channel ค่ะ ก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยที่ถูกกฎหมายนะคะ ก็มาดูกันเลยเนาะอันนี้ มันยังมีแนวทางหลากหลายแนวทางที่หนูยังไม่ได้นำเสนอให้คุณแม่ได้รับทราบนะคะ ก็มาเก็บตกให้ละกันเนาะ อันนี้เป็นเลขขันน้ำมนต์คำชะโนดที่อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานีนะคะ ที่ศาลเก่า ปู่ศรีสุโธและย่าศรีปทุมมา อันนี้ส่งตรงมาจากศาลเก่าเลยนะคะ คุณแม่เนาะ ก็ของงวดวันที่ สิบหก หนูก็นำเสนอให้อยู่เนาะ อันนี้วันที่หนึ่งกันยายนเลขจะชอบมาก่อนวันออกหนึ่งวันนะคะ แม่อะเห็นเป็นเลขอะไรบ้าง เลขเก้าแม่เนาะเก้าแบบชัดเจนชัดแจ๋วมากเลยเนาะเจ็ดเก้าเนี่ยแม่ดู <laughs> ชัดมากเลยนะคะ เลขดังด้วยเนาะเจ็ดและเก้าเนาะแล้วก็ข้างบนเห็นเป็นเลขอะไรคอมเมนต์พูดคุยกับแอดมินทีเนาะ มันมีมันคล้ายลักษณะเลขไทยเป็นเลขแปดเนาะแม่เนาะคล้ายลักษณะเลขไทยเป็นเลขแปดส่วนขวามือบนคล้ายเลขสามเป็นเลขอาราบิกนะคะ คุณแม่เนาะถ้าหนูเห็นมีแปดไทยแล้วกันเนาะเลขแปดไทย เลขสามเลขเจ็ดเลขเก้าเป็นเลขอาราบิกนะคะ ใครที่เห็นต่างจากแอดมินก็ก็คอมเมนต์พูดคุยกับแอดมินได้เนาะเลขเก้ากับเลขหกก็ได้นะคะเนาะเจ็ดเก้า เจ็ดหกอะไรอย่างนี้แม่ลองไปจับคู่กันดูเนาะตามต่อด้วยโค้งสุดท้ายของแอดฟินิกแอดฟินิกบอกว่าจับคู่เที่ยวร้อยเอ็ดกันครับหก ได้เลขโค้งสุดท้ายมาแบบนี้นะคะ ถ้าหกมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องมา หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสาม แน่ๆ ขอให้โชคดีเป็นของพวกท่านนะแอดฟินิกนะคะ อันนี้เป็นเลขโค้งสุดท้ายนะคะ คุณแม่จะมีทั้งชุดเต็มของเขาเนาะชุดเต็มส่วนแตงอะไรอย่างเงี้ยที่หนูได้นำเสนอไปแล้ว แม่ๆน่าจะเห็นกันครบทุกคนแล้วล่ะเนาะแล้วก็จะมีเลขสายด่วนนะคะ เลขสายด่วนจะมาวันที่หนึ่งกันยายนประมาณเที่ยงตรงเลยเนาะ เดี๋ยวถ้ายังไงหนูจะมานำเสนอให้อีกเด้อแม่เด้อ อันนี้เป็นชุดเต็มของเขานะคะเนาะ ซ้ายมือเป็นเต็มสวนแตงนะคะเนาะเก้าและเจ็ด สองตัวเก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสี่ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ สามแปด ชุดสามตัวหกสี่เจ็ด เก้าสองเจ็ด แล้วก็สามเจ็ดสอง เก้าสี่เจ็ด หกสี่เจ็ด นี้ไปตรงกันกับชุดเจาะสามตัวของมิสเตอร์บอนะคะคุณแม่เนาะหกสี่เจ็ดลองพิจารณาดูแล้วกัน ส่วนขวามือเป็นติดลมบนก็เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าห้า เก้าหกนะคะ ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ ขอบคุณแอดฟินิกด้วยค่ะ ย้ำนะคะ อันนี้เป็นของ บี วันนา เป็นรัฐบาลไทยสัญจรร้อยเอ็ด หนึ่งกันยายน อันนี้เขาเคยทำสามตัวแตกตอนสัญจรชัยนาทเนาะ ตอนนั้นที่หนูจำได้มีมิสเตอร์บอกับบีวันนานะคะ อันนี้มีแม่ๆมาคอมเมนต์ว่าไม่เห็นแนวทางของบีวันนาเลย อันนี้หนูได้นำเสนอไปตั้งแต่ อี พี สอง แล้วนะคะ อันนี้มา rerun ให้อีกรอบละกัน บนวิ่งรูดห้า ห้า สี่ ห้า หก ห้า เจ็ด นะ คุณแม่เน้น ห้า เจ็ด ชุดสามตัว ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ ห้า เจ็ด แล้วก็ขวามือเนาะเป็นชุดล่างของเขา ล่างวิ่งรูดแปดนะคะ มี แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เก้า นะคะ เห็นพี่พลอยบอกว่าชอบแปดเนาะ ไม่รู้จะจับแปดไหนนี่พี่พลอย แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เก้า นี่ชอบไหม ถ้าชอบก็จัดนะคะ ถ้าไม่ชอบผ่าน อ่ะแม่แคปหน้าจอไว้ดูเป็นแนวทางนะคะ บีวันนาค่ะผีน้อยใบฟ้าผลงานเก่า
ต่อกันค่ะ
สิบหก สิงหาคมเนาะแม่ผลออก แปดหกเจ็ดสองแปด ให้ตัวกลับ แปดสอง สอบผ่านเลขวิ่งก็สอบผ่านเนาะใบขวามือสัญจรร้อยเอ็ดงวดนี้ผีน้อยให้โชครับเฉพาะวิ่งลูดศูนย์มี หนึ่งศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ หกศูนย์ ศูนย์ศูนย์ แล้วก็หนึ่งหนึ่งเนาะชุดสามตัว ศูนย์ห้าสี่ แล้วก็ ศูนย์หกสี่ นะคะคุณแม่ชอบไหมหนูชอบนะแม่หนูชอบชุดนี้หนูชอบหกศูนย์หนูชอบห้าศูนย์ถ้าแม่ชอบแม่ก็จัดนะคะจัดสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเด้ออ่ะแม่แคปหน้าจอจ้าผีน้อยให้โชคใบฟ้าค่ะ แม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูเพิ่งมาสังเกตเลขสามตัวของผีน้อยให้โชคศูนย์ห้าสี่ไปชนกันกับศูนย์ห้าสี่ของบีวันนานะคะอันนี้บีวันนาเขาเคยทำสัญจรใช้หน้าแตกสามตัวนะแม่นะใครที่ติดตามอยู่น่าจะพอทราบอยู่เนาะก็น่าจะคุ้นหูคุ้นตาอยู่อะแม่ก็หนูมากระซิบบอกแล้วกันเลขมันชนกันนะคะศูนย์ห้าสี่นะคะเนาะอืมเลขสวยอยู่นะเนี่ยอ่ะแม่แคปหน้าจอไว้จ้า ต่อกันด้วยแนวทางของพี่นวลนะคะพี่นวลพาปลดหนี้ผลงานเก่าสิบหกสิงหาคมสอบไม่ผ่านเนาะแม่เนาะผลมันออกแปดหกเจ็ดสองแปดมาดูงวดสัญจรร้อยเอ็ดขวามือกันเลยเขาก็ให้เด่นหนึ่งมามีหนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม ชุดสามตัวศูนย์หนึ่งหนึ่ง ศูนย์หนึ่งสองแล้วก็ศูนย์หนึ่งสามอ่ะ แม่ดูไว้เป็นแนวทางเนาะเขาบอกว่าสาธุเลิกจนปลดหนี้เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้เราจะปลดหนี้หรือว่ามีหนี้เพิ่มนะคะแม่เนาะต่อกันด้วยแนวทางนะคะของเซียนหนองบัวลำพูผลงานเก่าสิบหกสิงหาคม ผลออกแปดหกเจ็ดสองแปดสอบผ่านนะคะแม่แล้วก็สัญจรร้อยเอ็ดขวามือนี้เขาบอกว่าเลขมีที่มาเลขวิ่งหนึ่งและห้าชุดสองตัวเขาหนึ่งสอง หนึ่งสาม ห้าสี่เน้นห้าเจ็ดเลขดับก็คือแปด อันนี้ก็ว่ากันไปตามสูตรของเซียนหนองบัวลำพูนะคะอันนี้เหมือนมีแม่ๆมาคอมเมนต์ให้หนูตามให้หนูก็เลยได้มานำเสนอเด้ออ่ะแม่แคปหน้าจอค่ะ
ต่อกันนะคะ
เป็นแนวทางซองแดงเนาะผลงานเก่านะคะซ้ายมือสิบหกสิงหาคม ผลออกแปดหกเจ็ดสองแปดรู้สึกว่าจะยังสอบไม่ผ่านนะแม่เนาะไม่เป็นไรมาดูสัญจรร้อยเอ็ดนี้กันเลยเขาบอกว่าสั่งวิ่งสี่ตัวเดียวชุดเจาะสองตัวของเขาสี่ศูนย์ สี่ห้า สี่หก ห้าศูนย์แล้วก็ห้าหกส่วนเลขสามตัวห้าสี่ศูนย์ ห้าสี่หกคุณแม่ชอบไหมคะอาแคปหน้าจอไว้เด้อซองแดงค่ะอันนี้เขาก็จะชอบปล่อยมาสักก่อนเลขออกหนึ่งวันเนาะแม่เนาะใครที่จะตามดูแนวทางของซองแดงนะคะแอดมินก็เพิ่งได้ข้อมูลมาก็เลยมาทำในคลิปเก็บตกให้เลยนะคะแม่แคปหน้าจอค่ะ ต่อกันด้วยแนวทางใบนี้ขออนุญาตไม่อ่านชื่อแนวทางนะคะเนาะ ขออนุญาตอ่านเป็นชุดโค้งสุดท้ายเลยละกันสิบหกสิงหาคมสอบผ่านนะคะเลขออกแปดหกเจ็ดสองแปดเนาะแม่เนาะให้แปดสองเป็นตัวกลับ แล้วก็สัญจรร้อยเอ็ดใบขวามือเขาบอกว่าเป็นชุดหลุดวงในสามตัวสองหนึ่งศูนย์ตัดเล่นให้หนึ่งศูนย์ หนึ่งสองแล้วก็สองศูนย์นะคะหนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง สองศูนย์แม่ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะต่อกันด้วยแนวทางของอาจารย์สมยศนะคะอาจารย์เพิ่งปล่อยมาวันนี้ก่อนเลขออกหนึ่งวันเนาะผลงานเก่าซ้ายมือยังสอบไม่ผ่านนะคะมาดูผลงานใหม่กันเลยหนึ่งกันยายนสัญจรร้อยเอ็ดสามตัวอาจารย์ให้สองสามหก สามหกแปด เก้าเจ็ดศูนย์ส่วนชุดสองตัวอาจารย์ให้ห้าหก สามหกแล้วก็หนึ่งเก้านะคะก็ดูไว้เป็นแนวทางเนาะใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมด้วยเด้อแม่เด้อ อ่ะต่อกันเลยนะคะด้วยแนวทางของเส้นหมี่อันนี้แอดมินเอาแบบตัวเน้นตัวสรุปของเขามาให้ดูเลยแล้วกันเนาะก็ซ้ายมือเขาบอกว่าเป็นเด่นล่างสองตัวมีเก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ดระวังเก้ากลับหัวเป็นหกแล้วก็มีสามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ดเน้นเก้าสาม เก้าเจ็ด สามเจ็ดโอ้แม่เก้าสาม เก้าเจ็ด สามสี่เด้อหนูพูดผิดแล้วก็ขวามือเป็นชุดบนเขาก็มีชุดเจาะสองตัวให้เน้นบนคือสามห้า สามหก สามแปด สี่ห้า สี่หก สี่แปด ห้าห้า ห้าหก ห้าแปดส่วนวงกลมนั่นคือตัวเน้นนะคะสามแปด ห้าแปดเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะอันนี้ของเส้นหมี่เด้อเขาจะชอบปล่อยแบบว่าเป็นเลขเด่นสิบหลักหน่วยอะไรอย่างนี้ของเขานะคะแอดมินก็ไม่ได้มานำเสนอให้หรอกแอดมินรอเก็บแบบเป็นชุดสรุปของเขาเลยนะคะคุณแม่ก็จะได้เห็นแนวทางไปพร้อมๆกันเลยเนาะแบบสรุปสรุปเลยนะคะเนาะถ้าชื่นชอบก็ดูไว้นะคะแม่เนาะดูไว้เป็นแนวทางแต่ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้ค่ะ
ต่อกันเลยนะคะที่แนวทางของ
แอดทอนเนาะก็ผลงานเก่าสิบหกสิงหาคมหนูมาขึ้นเทียบให้เลยนะคะรู้สึกว่าของงวดเก็บตกสิบหกสิงหาไม่ได้เทียบให้เนาะวันนี้ก็อยากมาเทียบให้นะคะเนาะรู้สึกว่าจะเข้าแต่เลขวิ่งเด้อแม่เด้อเลขวิ่งหกกับเจ็ดเนาะเพราะว่าผลมันออกแปด หก เจ็ด สอง แปดนะคะไม่เป็นไรเรามาดูของสัญจรร้อยเอ็ดขวามือกันเลยนะคะเขาก็จะเขาจะสรุปทั้งบนแล้วก็ล่างให้เด้อแม่เด้อบนก็เด่นสองและสาม สองตัวจับให้หนึ่งห้า หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สองห้า สองแปด สองเก้า สามห้า สามแปด สามเก้าส่วนสามตัวแอดทอนให้สามหนึ่งแปด ห้าสองห้า ห้าสามแปดนะคะสรุปล่างเด่นเก้าเนาะมีหนึ่งเก้า สองเก้า สามเก้า ห้าเก้า หกเก้าแล้วก็เจ็ดเก้าตัววงกลมตัวแดงคือตัวเน้นเด้อแม่เด้อเน้นก็จะหนึ่งแปด สองห้า สามแปด สองเก้า สามเก้า สามตัวเน้นก็คือห้าสามแปดนะคะดูไว้เป็นแนวทางเนาะต่อกันด้วยแนวทางรัฐบาลไทยของแม่นรินทร์นะคะสัญจรร้อยเอ็ดเนาะหนึ่งกันยาแม่นรินทร์ให้วิ่งมาศูนย์และสามชุดสองตัวศูนย์เจ็ด ศูนย์ห้า ศูนย์แปด สามห้า สามหก สามเจ็ดเน้นศูนย์หกตัวกันเก้าศูนย์นะคะเนาะตัวกันเก้าศูนย์ส่วนชุดสามตัวคือสามหนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์หนึ่งแล้วก็แปดหกศูนย์เลขทูปขวามือจุดได้ห้าหกเก้านะคะอันนี้เป็นรัฐบาลไทยเนาะใครที่ตามตำราวแม่นรินทร์จะรู้ว่าสูตรเขาเดินดีไหลดีแล้วกันเนาะเดี๋ยวมาลุ้นตำไทยแล้วกันว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไงนะคะว่าจะปราบสัญจรร้อยเอ็ดได้ไหมเนาะทุกคนเนาะก็แคปไว้ดูนะอันนี้เป็นแนวทางจากกลุ่ม วี ไอ พี นะคะทุกคนเนาะแอดมินเอามานำเสนอให้เด้อแม่นรินทร์บารมีมหาเฮงค่ะไปต่อนะคะอันนี้ใบเขียวของแอดกลมเป็นชุดสรุปเขาเนาะสิบหกสิงหาคมผลออกแปด หก เจ็ด สอง แปด สอบไม่ผ่านนะคะแอดกลมสัญจรร้อยเอ็ดงวดวันที่หนึ่งกันยายนพรุ่งนี้เขาให้วิ่งรูดศูนย์และห้าชุดสองตัวมีศูนย์เจ็ด เก้าศูนย์ เก้าสี่ เก้าห้า สามห้า แปดห้าส่วนสามตัว สองศูนย์เจ็ด หกเก้าศูนย์ หกเก้าสี่นะคะคุณแม่ก็ลองไปพิจารณาดูเนาะแอดกลมค่ะ อันนี้รู้สึกว่าเขาจะปล่อยมาหลายใบนะคะ พวกแบบเลขวิ่งเลขเด่นอะไรของเขาเนาะ แต่ว่าแอดมินไม่ได้มานำเสนอให้นะ แอดมินรอแบบรอใบสรุปมาให้แม่ๆเลยเนาะ เออ นำเสนอเยอะกลัวแม่ตาลายนะคะ แคปหน้าจอนะคะ
ต่อกันนะคะกะละแมไก่แจ้เด้อผลงานเก่าผลออก แปดหกเจ็ดสองแปด นะคะ ให้ชุดเจาะสองตัว สองหกหกหนึ่งเนาะ แล้วก็ ห้าหนึ่งเจ็ด รู้สึกว่าจะยังสอบไม่ผ่านนะคะ ก็ไม่เป็นไรมาดูสัญจรร้อยเอ็ดกันเลย ขวามือให้ชุดสามตัว หกเก้าเจ็ด นะคะแม่ อันนี้สามารถไปตัดเป็นสองตัวได้เนาะ แล้วก็ชุดสองตัวของกะละแมไก่แจ้เขาให้หนึ่งเก้านะคะ คุณแม่ก็ดูไว้เป็นแนวทางเนาะ แอดมินมานำเสนอให้ค่ะ รีรันนาอ้วนอีกรอบนะคะ รู้สึกว่าไปตามตำลาวของนาอ้วนทำดีทำถึงทำจึ้งปลาทูนึ่งมากๆเลยเนาะแม่ จึ้งมากเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นรัฐบาลไทยแต่ว่าแอดมินลงไปแล้วเนาะ อี พี สิบเอ็ด ไปย้อนดูได้นะคะ หรือว่าแคปหน้าจอไว้คลิปนี้เลยก็ได้เนาะ อันนี้เอามาให้ชมอีกรอบนะคะเนาะ ซ้ายมือเป็นชุดเต็มนะคะคุณแม่เด้อ ซ้ายมือชุดเต็มนะ ขวามือชุดตัดเน้น ตัดเน้นก็ หกห้าสี่ เจ็ดหกห้า สองตัว ห้าสี่สี่ห้า หกห้าห้าหก นะคะ แนวทางรัฐบาลไทยของนาอ้วนนะคะมาลุ้นกันว่าพรุ่งนี้เจ้าไหนจะปราบสัญจรร้อยเอ็ดได้เนาะ
แล้วเดี๋ยว
แอดมินก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะแม่ ต่อกันนะคะ แนวทางใบนี้เนาะ สิบหก สิงหาคมนะคะแม่เนาะ ผลออก แปดหกเจ็ดสองแปด ยังสอบไม่ผ่านนะคะ ขวามือสัญจรร้อยเอ็ด เขาก็ให้แยกมาเลยเนาะ บนวิ่งศูนย์และห้าเน้นศูนย์ ก็ชุดสามตัว ศูนย์ศูนย์ห้า หกศูนย์ห้า เจ็ดศูนย์ห้า ตัวกัน ห้าศูนย์ห้า เน้น ศูนย์ห้าศูนย์หก กัน ศูนย์ศูนย์ศูนย์เจ็ด ล่างเนาะ ก็วิ่ง เจ็ดและเก้า เน้น เก้า ตัวเน้น เก้าหกเก้าเจ็ด กัน เก้าห้าเก้าแปด เม็ดเดียว หกศูนย์ห้าศูนย์ห้า ล่าง เก้าเจ็ด รวยๆ เขาว่าอย่างนั้นนะคะคุณแม่เนาะ แคปหน้าจอไว้ดูเด้อ แอดมินอาจจะพูดตัวเลขเร็วเนาะ แม่ๆก็แคปหน้าจอไว้ดูละกัน หรือว่ากด stop หน้าจอดูไว้ก็ได้นะคะเนาะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะคะ ต่อด้วยหลักร้อยของ Golden Tip นะคะ แม่ไทย Golden Tip เนาะ ก็ผลงานเก่า สิบหก สิงหาคม ผลออก แปดหกเจ็ด หลักร้อยก็ให้ เก้าแปดหนึ่งแปด ก็มาให้เห็นนะคะแม่ สูตรสอบผ่านนะ แล้วก็ขวามือสัญจรร้อยเอ็ด หนึ่งกันยายนนี้ให้หลักร้อยมา แปดเก้าเจ็ด แปดเก้าเจ็ด นะคะ แม่ลองไปจับคู่ไปจับชนไปจับตัวเลขนู้นตัวเลขนั้นใส่ดูเนาะแม่เนาะ อันนี้หนูรู้สึกว่าสูตรเขาเดินดีไหลดีก็เลยมาแบ่งปันให้คุณแม่ทราบนะคะ อันนี้เขาเพิ่งปล่อยออกมาเหมือนกัน มาต่อกันด้วยแนวทางของแอดระเด่นนะคะ รู้สึกว่าผลงานเก่า สิบหก สิงหาคมยังสอบไม่ผ่านเนาะแม่เนาะ ผลออก แปดหกเจ็ดสองแปด แล้วก็มาดูสัญจรร้อยเอ็ดขวามือกันเลยเด้อ เลขวินในตารางเขานะคะ คุณแม่หลากหลายคนก็น่าจะคุ้นกันแบบเหรียญตาคุดอะไรอย่างนี้นะคะเนาะ ก็เขาเพิ่งปล่อยมาวันนี้ แอดมินก็เลยมานำเสนอให้เลยเนาะ ก็บนเลขเด่น สาม และ สี่ สอง สาม ตัวจะมี สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม ห้า สี่ ห้า ศูนย์ ศูนย์ สี่ สาม แล้วก็ สาม สอง หนึ่ง ชุดสองตัวมี สาม หนึ่ง สาม ห้า ห้า ศูนย์ สี่ สาม สอง หนึ่ง ล่างเน้น ห้า และ แปด นะคะ สองตัวเจาะให้ แปด สอง แปด เจ็ด ห้า เจ็ด แปด เก้า แล้วก็ ห้า สาม นะคะ ส่วนที่วงแบบดอกจันนะคะ แม่เป็นตัวเน้นของแอดระเด่นเด้อ ก็ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ คุณแม่เนาะ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าพรุ่งนี้เจ้าไหนจะปรับสัญจรได้เนาะ แอดมินตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ
ต่อกันด้วยแนวทางของแอดกระต่ายนำโชคนำลาภเพิ่งปล่อยมาวันนี้นะคะ แม่ผลงานเก่า สิบหก สิงหาคมเนาะ ผลออก แปดหกเจ็ดสองแปด ยังสอบไม่ผ่าน แล้วก็สัญจรร้อยเอ็ดปล่อยมาแล้วให้เลขวิ่ง
วิ่งเจ็ดและแปดนะคะสองตัวมีเจ็ดแปด เก้าเจ็ด ศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ด สองเจ็ด เก้าแปด ศูนย์แปด หนึ่งแปด สองแปด สามตัวหกหนึ่งแปด หกศูนย์แปด หกเก้าเจ็ด หกหนึ่งเจ็ด ล่างเน้นห้าสอง ห้าเก้า สามสี่ติดเบิ้ลให้เจ็ดเจ็ดและแปดแปดเห็นเขาว่าสัญจรมันดังเจ็ดและเก้านะแม่เนาะอันนี้ก็แนวทางของกระต่ายรู้สึกว่าจะเน้นเจ็ดและเก้ามาเยอะเลยดูแม่เจ็ดแปด เก้าเจ็ด ศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ด สองเจ็ด เก้าแปดเนี่ยเห็นไหม ติดเบิ้ลให้เจ็ดเจ็ดอ่ะแม่ดูไว้เป็นแนวทางนะคะกระต่ายนำโชคนำลาภค่ะขอบคุณเจ้าของแนวทางจ้าสุดท้ายคุณนายย่าให้เด่นล่างมาแปดตัวชอบเจ็ดแปด
และโค้ง
แปดแปดแล้วก็ห้าแปดนะคะเจ็ดแปด แปดแปดแล้วก็ห้าแปดเนาะอันนี้เป็นแนวทางโค้งสุดท้ายของคุณนายย่าเขาบอกว่าเป็นเลขเด่นล่างนะคะแม่ก็ลองไปพิจารณาดูเด้อมาต่อกันนะคะใบเขียวสองใบเลยเนาะซ้ายมือแอดหนุ่มบนตัวเดียวให้ศูนย์นะคะสัญจรร้อยเอ็ดเด้อแม่เด้อขวามือเทวดาคนบ้านโคกนะเขาให้วิ่งรูดสามร้อยเปอร์เซ็นต์ สองตัวเจาะศูนย์สาม หนึ่งสาม สองสาม สามสอง สี่สาม ห้าสาม หกสาม เจ็ดสาม แปดสาม แล้วก็เก้าสามนะคะอันนี้เป็นงวดของสัญจรร้อยเอ็ดนะคะคุณแม่ก็เอาไว้ดูเป็นแนวทางเนาะเขาเพิ่งปล่อยออกมาเหมือนกันนะคะต่อกันจ้าเลขเด็ดใบดำผลงานสิบหกสิงหาคมสอบผ่านเนาะแม่เนาะไม่เห็นไหมสองแปดล่างเต็มๆเลยนะคะแล้วก็สัญจรร้อยเอ็ดใบขวามือเด้อให้มาแล้วเลขเด่นบนหนึ่งและสองชี้ขาศูนย์ สามตัวสี่หนึ่งศูนย์ สี่ห้าศูนย์ฟันสองตัวหนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ สี่ศูนย์ สี่ห้าแล้วก็ห้าศูนย์นะคะแม่อันนี้เป็นเลขเด็ดใบดำนะหนูขึ้นสองใบเทียบให้ดูเลยเนาะทั้งผลงานเก่าแล้วก็ผลงานใหม่ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะต่อนะคะเห็นเขาว่าใบนี้เป็นเลขลับวงในนะคะแม่แอดมินก็เลยนำมาแบ่งปันเนาะหนึ่งสามเก้าสามเนาะแม่เนาะหนึ่งสามเก้าสามสัญจรช่วยน้ำท่วมหนึ่งสามเก้าสามดูไว้เป็นแนวทางนะคะต่อไปใบแนวทางนี้นะคะน่าจะเป็นของคุณม่อนชิโร่นะคะแม่ผลงานเก่าสิบหกสิงหาคมซ้ายมือเด้อรู้สึกว่าจะหลุดนะคะเนาะผลมันออกแปดหกเจ็ดสองแปดมาดูสัญจรร้อยเอ็ดขวามือกันเลยเขาให้นะคะเลขวินเก้าเจ็ดหนึ่งสี่ห้า
คะ
สองตัวเก้าเจ็ดเก้าสี่ สามตัวให้สี่เก้าเจ็ด หนึ่งเก้าสี่ หนึ่งเก้าเจ็ดล่างวิ่งเก้าและสี่ สองตัวเก้าสี่ แปดสี่ เจ็ดสี่แม่ดูดีๆนะแม่ต้องดูดีๆเพราะว่าถ้าดูไม่ดีตามันจะลายเนาะเขามีทั้งชุดสามตัวบนมีเลขวินมีเลขวิ่งมีทั้งข้างบนแล้วก็มีทั้งข้างล่างนะคะเผื่อใครอยากดูแนวทางเนาะมอนชิโร่อันนี้ก็เพิ่งปล่อยออกมาเหมือนกันแม่ดูกรรมใครกรรมมันดวงใครดวงมันทำบุญกับพ่อแม่นี่แหละบุญเพิ่นว่าจังสันนะแม่สาธุไปต่อกันด้วยใบแนวทางนี้นะคะอันนี้เพิ่งปล่อยมาเมื่อคืนแม่แอดมินไม่แอดมินจำชื่อเจ้าของแนวทางไม่ได้ใครพอทราบคอมเมนต์บอกแอดมินทีเนาะก็ดูย้อนดูผลงานเก่านะคะของงวดสิบหกสิงหาคมก็สอบผ่านเนาะแม่เนาะล่างออกสองแปดอ๋อล่างออกแปดหกเจ็ดสองแปดเนาะเออถูกละแล้วก็อันนี้เป็นผลงานเก่าๆย้อนหลังมาดูกันว่าสัญจรร้อยเอ็ดเขาให้อะไรบ้างก็ชุดสองตัวมีแปดสี่ แปดหก แปดแปด แปดศูนย์ ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์แปด ศูนย์ศูนย์ สองสี่ สองหก สองแปด สองศูนย์แล้วก็สี่สี่ สี่หก สี่แปด สี่ศูนย์มีทั้งหมดนะคะ สิบหกหางเด้อแม่เด้อมีทั้งหมดสิบหกหางลองไปจับไปชนดูแล้วกันเนาะอันนี้แอดมินมานำเสนอมาแบ่งปันให้นะคะเดี๋ยวถ้าผลยังไงเดี๋ยวงวดหน้าตามให้อีกเด้อแม่ มาต่อกันค่ะเป็นชุดสรุปของแอดแสงเดือนเนาะก็จะมีทั้งข้างบนเก้าชุดหกสอง หกสาม สามเก้า สามหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสาม แปดสามแล้วก็สรุปล่างมีเก้าสี่ ห้าแปด สามสอง เจ็ดแปด เจ็ดห้า ห้าหนึ่ง แปดแปด เก้าแปด สามสี่นะคะอันนี้แอดมินก็มานำเสนอของแนวทางของแอดแสงเดือนให้เป็นสรุปไปเลยนะคะเนาะเพราะว่าเขาจะชอบปล่อยแบบเลขเด่นหลักหน่วยหลักร้อยหลักสิบอะไรอย่างงี้มาแอดมินไม่ได้มานำเสนอให้เด้อแม่อันนี้เอาเป็นชุดเต็มไปเลยนะคะแม่แคปหน้าจอค่ะ อ่ะแม่มาดูแนวทางของแม่น้ำหนึ่งก่อนมีสามใบนะแม่ฟังหนูนะใบแรกเป็นใบที่ช่วงแรกๆเขาปล่อยมานะคะเขาจะมีชุดสองตัวแค่เจ็ดเก้า เจ็ดสี่ เก้าสี่ สามตัวเจ็ดเก้าสี่ส่วนส่วนตรงกลางเป็นเลขทูบเนาะเลขทูบของครั้งที่แล้วเข้าเนาะแม่เนาะหกเจ็ดเจ็ดหก แล้วก็เลขทูบของสัญจรร้อยเอ็ดสี่เจ็ดศูนย์ส่วนขวามือเพิ่งปล่อยมาเมื่อคืนดึกๆเขาบอกว่าเน้นเจ็ดเก้า เจ็ดสี่ เจ็ดศูนย์ สี่ศูนย์ สี่เก้า สามตัวเจ็ดสี่เก้า สี่เจ็ดศูนย์รวยเม็ดเดียวอ่ะสองแปด สี่หก สี่เก้าอันนี้เป็นแนวทางตัวเลขของแม่น้ำหนึ่งจากไลน์กลุ่ม วี ไอ พี นะคะแอดมินอยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี ของเขาก็เลยได้แนวทางมาเนาะ ก็เอามาแบ่งปันให้พี่ๆแม่ๆได้รับชมกันละกันก็ดูไว้เป็นแนวทางนะคะเนาะแม่น้ำหนึ่งหลากหลายคนก็น่าจะพอทราบเนาะเพราะว่าแม่น้ำหนึ่งเขาดังมากๆเลยนะคะแม่ไอแคปหน้าจอไว้ดูเป็นแนวทางค่ะ
อ่ะมาย้ำสักหน่อยนะคะมาตัวคร่าสัญจรร้อยเอ็ดเนาะก็ชุดเต็มซ้ายมือเด้อแม่เด้อชุดเต็มซ้ายมือมีทั้ง เจาะสามตัวแล้วก็เจาะสองตัวให้นะคะส่วนเลขเด่นบนมาตัวคร่าให้เก้าและศูนย์เด้อแม่เด้อเก้าและศูนย์นะแม่ดูชุดเจาะของเขาก็ตรงกันเก้าศูนย์ศูนย์เก้ากับติดเบิ้ลเก้าเก้าอ่ะแม่ดูไว้เป็นแนวทางนะคะขอบคุณมาตัวคร่าด้วยจ้าเอามาดูสรุปโค้งสุดท้ายของเพชรกล้าแล้วกันนะคะ ซ้ายมือเป็นใบเต็มนะคะแม่เนาะซ้ายมือเป็นใบเต็มส่วนขวามือเป็นสรุปเลขชอบโค้งสุดท้ายเขาให้เน้นมาแปดหก หรือว่ากลับหัวได้เด้อแม่แปดเก้าอย่างงี้ห้าเจ็ด ห้าหนึ่งแล้วก็ห้าหกหรือห้าเก้านะคะ รู้สึกว่าจะมีสองใบเนาะใบเต็มแล้วก็สรุปเลขชอบโค้งสุดท้ายนะคะปิงปองน้องเพชรกล้าเด้อแม่เด้อแอดมินเอามาฝาก แม่ส่วนเลขปิงปองศูนย์และเก้านะปิงปองศูนย์และเก้าเด้อ แล้วก็มาดูสิบหน่วยบนของแนวทางนี้กันนะคะเนาะผลงานเก่าสิบหกสิงหาคมสอบผ่านเด้อแม่เด้อให้เจ็ดแปดเก้าศูนย์มาผลออกหกเจ็ด แล้วก็สัญจรร้อยเอ็ดให้สิบหน่วยบนคือศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ หนึ่ง สอง สามเด้อแม่ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยค่ะต่อกันนะคะชุดสรุปของรัชนกมีโชคเด้อแม่เด้อฟังหนูนะ อ่าสรุปบนเขาจะมีสองแผ่นคือใบที่หนึ่งและใบที่สองแผ่นแรกให้สามตัวศูนย์ หนึ่ง แปด เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สองตัวจะมีหนึ่ง แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่งส่วนใบสีน้ำเงินเนาะ ก็สามตัวหก หนึ่ง แปด เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ หนึ่ง แปด สองตัวนะคะเนาะเม็ดเดียวแข็งๆนั่นแหละหนึ่ง แปด แปด หนึ่งส่วนใบขวามือเป็นล่างนะคะแม่เลขวิ่งเก้าและสาม สองตัวล่างสาม เก้า เก้า สาม เก้า หนึ่งแล้วก็ติดเบิ้ลให้เก้า หนึ่งอันนี้เป็นอ๋อติดเบิ้ลให้เก้า เก้านะคะแม่ขอโทษด้วยนะคะ
อันนี้เป็นชุดสรุปของรัชนกมีโชคเด้อแอดมินก็รอเขาสรุปแล้วก็เอามานำเสนอแบบทีเดียวไปเลยนะคะเนาะสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับหรือว่าติดตามเลขของรัชนกมีโชคอยู่ก็แคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางแล้วกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุ้นกันว่าเจ้าไหนจะปรับสัญจรได้เนาะแม่เนาะแอดมินตื่นเต้นมากเลยนะคะ ต่อกันเลยนะคะเม็ดเดียวแข็งๆนะคะแม่เม็ดเดียวแข็งแข็งแข็งจริงๆเนาะหกสามสามหกแนวทางของแอดสตางค์ท้าชนสัญจรร้อยเอ็ดก็ดูไว้เป็นแนวทางนะคะแอดมินนำมาแบ่งปันขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยค่ะ ต่อจ้ะรู้สึกว่ามีพี่ๆน้องๆเพื่อนๆให้หาให้เนาะเป็นเลขรับกินข้างบนข้างล่างของแอดโซอยู่นะคะเนาะรับกินข้างบนข้างล่างคืออะไรแอดมินไม่เข้าใจ หนึ่งกันยานะคะเนาะรับกินข้างบน สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า ส่วนขวามือเนาะรับกินข้างล่าง หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด แล้วก็หกเก้านะคะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยเด้อแอดโซยุจ้า ใครที่ตามแอดโซยุอยู่ก็แคปหน้าจอไว้ดูเป็นแนวตามต่อด้วยนะคะเนาะเลขวิ่งแล้วกันเนาะเลขวิ่งเลขเด่นของพี่หม่ำผลงานเก่า สิบหก สิงหาคมผลออก แปด หก เจ็ด สอง แปด สอบผ่านนะคะ แม่สัญจรร้อยเอ็ด พี่หม่ำเนาะอภิโชคออนไลน์หรือเปล่าชื่อแนวทางเขาให้ สี่ และ หกนำไปพิจารณาก่อนใช้เด้อ รู้สึกว่ามีแม่ๆถามหากันเยอะเลยเนาะเซียนท่าทรายกับพี่หม่ำนะคะทุกคนเดี๋ยวไปดูเซียนท่าทรายผลงานเก่าเซียนท่าทราย สิบหก สิงหาคมเนาะแม่เนาะสอบไม่ผ่านเนาะผลออก แปด หก เจ็ด สอง แปด เซียนท่าทรายสัญจรร้อยเอ็ดขวามือใบใหญ่ๆเด้อแม่เด้อเขาบอกว่าเด่นห้ารองหกนะคะแม่เด่นห้ารองหกนำไปพิจารณานะคะขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยเด้อต่อกันที่แนวทางของแอดเรนโบว์นะคะเพิ่งปล่อยมาตอนสองทุ่มตรงนี่แหละเนาะแอดมินก็เลยเห็นมานำเสนอให้เลยก็มีทั้งชุดสามตัวแล้วก็ชุดสองตัวนะคะคุณแม่คุณพี่ก็ดูตามรูปภาพเลยเนาะสามตัวสัญจรร้อยเอ็ดแม่แอดมินอาจจะไม่ได้อ่านให้ฟังนะแต่ว่าผลงานเก่าหลุดนะก็ดูไว้เป็นแนวทางเนาะส่วนชุดสองตัวเหมือนเขามีทั้งสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามเขาเขาก็มาจับมาชนอะไรของเขาเลขชนศูนย์ หนึ่ง สอง สอง สาม สี่แล้วก็เอามาเจาะให้คือ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ สอง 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 สาม แล้วก็สอง สี่นะคะแม่ชอบเลขไหนของแอดเรนโบว์ก็แคปหน้าจอไว้ดูเป็นแนวทางเด้อรู้สึกว่าแอดเรนโบว์นี้น่าจะเป็นพี่แม็กหรือเปล่าที่ตามที่เคยคอมเมนต์ให้แอดมินตามให้เนาะแอดเรนโบว์แอดโซยูแอดดานาอะไรอย่างนี้นะคะทุกคนหลากหลายท่านที่แอดมินได้รู้จักได้ตามให้ก็รู้มาจากพี่แม็กนี่แหละก็ต้องขอบคุณพี่แม็กด้วยนะคะและแนวทางสุดท้ายของคลิปเก็บตกโค้งสุดท้ายนี้นะคะเนาะก็เอาเด็กตากมาให้ชมเป็นชุดเต็มล่างเด้อแม่เด้อชุดเต็มบนรอพรุ่งนี้นะก็ผลงานเก่า สิบหก สิงหาคมล่างออก สองแปด สอบไม่ผ่านนะคะไม่เป็นไรมาดูสัญจรร้อยเอ็ดกันเลยเนาะเด็กตากเขาให้อะไรบ้างให้ สี่เก้า สามเก้า สามสี่ หกเก้า หกสี่ สี่สอง สามสอง สี่สี่ สี่เจ็ด เจ็ดเก้า ห้าสี่ หกสอง หกสาม เจ็ดสอง เจ็ดสาม และเบิ้ล สามสาม นะคะ อันนี้เป็นข้อมูลใบแรกที่แอดมินได้ได้ได้ข้อมูลมาแล้วก็มานำเสนอเด้อแม่เด้อถ้ามีอีกเดี๋ยวหนูจะมาอัปเดตให้พรุ่งนี้นะคะ เพราะว่าคิดว่าพรุ่งนี้น่าจะมีชุดสรุปบนชุดบนอะไรของเขาให้น่าจะปล่อยมาพรุ่งนี้นะคะ แม่ก็คอยพรุ่งนี้แล้วกันเนาะเดินทางมาสู่ช่วงโค้งสุดท้ายแล้วนะคะแม่แม่พรุ่งนี้ก็รอเลขสายด่วนเลยเนาะหลากหลายสำนักเลยเดี๋ยวหนูมาตามเก็บให้เด้อฝากดูคลิปด้วยนะคะ คุณแม่อาแม่ศรีนวล Channel สวัสดีค่ะ ขอให้คุณพ่อคุณแม่ปังๆเด้อพรุ่งนี้รวยๆเฮงๆนะคะ
มีแต่ผู้อยากได้รางวัลที่หนึ่งโอ้ ให้ไปเข้าฝันเอาเด้อว่าซั่น อันมือเศร้านี่ก็มีผู้หนึ่ง อันไปหาฉันละเด้อ เอาคือว่าจังซั่นเหรอ อัน อันฉันได้เงินน่ะยี่สิบบาทพะนะ